ทั้งหมด 460 บาทค่ะ นี่มันแค่ 270 บาทเองนะคะ
เอาแป๊บนึงนะครับ <laughs> ทั้งเนื้อทั้งตัวผมมีอยู่แค่นี้เอาเป็นว่าติดไว้ก่อนได้ไหมครับ
ไม่ได้
นะครับผมขอร้องละสงสารแม่ผมนะครับ แม่ผมต้องกินยาถ้าแม่ผมไม่ได้กินยาแม่ผมต้องแย่แน่ๆเลยอะ
ก็บอกว่าไม่ได้ไง มีเงินแค่นี้ก็เอายาพาราไปกับยาฆ่าเชื้อแค่นั้นพอ
พี่สงสารแม่ผมเถอะผมไหว้ละ
ฉันขอสงสารตัวเองก่อนละกัน ฉันก็ทำมาค้าขายไม่ได้ทำการกุศล จะเอาไม่เอา ไม่เอาก็ออกไปลูกค้าคนอื่นรออยู่
เอาครับ ผมเอายาฆ่าเชื้อกับยาแก้ปวดก็ได้ครับ
อ่ะ
คุณคะ
คุณมีอะไรหรือเปล่าครับ
ขอโทษนะคะที่ฉันตามคุณมา นี่ค่ะ รับไว้นะคะ
นี่คุณซื้อยาให้ผมเหรอครับเนี่ย
คือฉันได้ยินคุณคุยกับเภสัชอะค่ะว่าแม่คุณป่วย แต่ว่าคุณไม่มีตังค์มาซื้อยาให้แม่คุณ ฉันก็เลยอาสาซื้อยาให้ค่ะ
ผมไม่รู้จะตอบแทนคุณยังไงเลยครับ
ไม่เป็นไรเลยค่ะ แค่ฉันได้ช่วยคุณอะฉันก็พอใจแล้ว แม่คุณป่วยนี่คะ ยาพวกเนี้ยจำเป็นกับท่านมากนะ
ครับ ว่าแต่ทำไมคุณถึงช่วยผมล่ะครับ
ฉันอยากช่วยอะค่ะ เพราะฉันเข้าใจตอนที่ฉันไม่มีเงิน
คุณก็ดูเป็นคนมีตังค์นะครับ แต่ทำไม เคยลำบากมาก่อนล่ะครับ
เคยสิคะ ตอนเด็กๆอะฉันไม่มีตังค์เลยสักบาท แม้แต่เงินซื้อข้าวอะก็ยังไม่มีเลยค่ะ
หนู จะซื้อไม่ซื้อ ยืนมองอยู่นานละ
คือหนูไม่มีตังค์เลยนะจ๊ะนะ
โอ๊ยโถ่เว้ยไม่มีตังค์ก็หลบไป ยืนเกะกะหน้าร้านฉัน
จนกระทั่งฉันได้เจอผู้ใจดีคนหนึ่งที่สอนให้ฉันได้รู้จักการให้และช่วยเหลือคนอื่น
หนูจ๊ะ อืม นี่จ้ะน้าซื้อมาฝาก
ทำไมคุณน้าถึงซื้อข้าวให้หนูล่ะคะ
ก็หนูไม่มีเงินซื้อนี่จ๊ะ
แต่เราไม่รู้จักกันสักหน่อย แล้วทำไมคุณน้าถึงจะต้องใจดีกับหนูด้วยล่ะคะ
คนเราเนี่ยไม่รู้จักกันก็ช่วยเหลือกันได้ น้ำใจอ่ะมีไว้แบ่งปันนะจ๊ะ
ขอบคุณนะคะนะ ไว้หนูมีโอกาส หนูจะมาตอบแทนน้านะคะ
ไม่เป็นไรจ้ะ ถ้าหนูอยากตอบแทนน้าเนี่ย หนูก็ตอบแทนด้วยการช่วยเหลือคนอื่น เมื่อมีโอกาสก็พอนะจ๊ะ
ค่ะ ถ้าหนูโตขึ้น หนูมีตังค์ หนูจะช่วยเหลือคนอื่นเหมือนที่น้าช่วยหนูนะคะ
ดีมากจ้ะ
อ๋อ อย่างนี้นี่เอง ขอบคุณมากๆนะครับ บุญคุณครั้งเนี้ย ไว้มีโอกาสเนี่ย ผมจะตอบแทนคุณแน่นอนครับ
คุณไม่ต้องตอบแทนฉันหรอกค่ะ ถ้าคุณอยากตอบแทนฉันอะแค่คุณช่วยเหลือคนอื่นตอนที่คุณมีโอกาสก็พอ
ได้เลยครับ ขอบคุณมากๆนะครับ
ยินดีค่ะ โชคดีนะคะ
แม่ ฉันให้ยามาแล้วนะจ๊ะ แม่รีบกินดีกว่า แม่จะได้หายไวๆอะ
เบ แม่ก็บอกแล้วไง ว่าไม่ต้องซื้อยามา กว่าจะหาเงินได้แต่ละบาทน่ะ เอามาซื้อยาหมดแบบเนี้ย แล้วเบจะกินอะไร
แม่ แม่ไม่ต้องห่วงนะจ๊ะ ยาเนี้ยฉันไม่ได้ซื้อเอง
หมายความว่ายังไง ร้านยาเขาให้เองฟรีมาเหรอ
เปล่าจ้ะ ก็มีผู้หญิงใจดีคนหนึ่งอ่ะ จ่ายค่ายาให้อ่ะ
ผู้หญิงที่ไหนแกรู้จักเขาหรือเปล่า
เปล่าจ้ะ ตอนแรกเนี่ย ฉันก็งงๆว่าเขาจะมาช่วยฉันทำไม แต่พอเขาเล่าเรื่องราวของเขาให้ฟังเนี่ย ฉันก็เลยเข้าใจว่าทำไมเขาถึงต้องช่วยเหลือคนอื่นอ่ะ
แล้วแกขอเบอร์เขาไว้หรือเปล่า ตอนมีเงินจะได้เอาไปคืนเขา
ไม่ได้ขอไว้เลยจ้ะแม่ เขาบอกฉันว่าถ้าอยากตอบแทนเขาอะนะ ให้ตอบแทนด้วยการช่วยเหลือคนอื่นก็พอ
ฮะ แกว่าไงนะ
เขาก็บอกว่ามีคนเคยบอกเขาอะให้เขาทำแบบเนี้ย แล้วเขาก็ให้กระดาษใบนี้ฉันมาด้วยนะ เขาบอกว่าเคยมีผู้ใหญ่ใจดีคนหนึ่งอะเคยช่วยเหลือเขาไว้เมื่อ 20 ปีก่อนอ่ะเนี่ยแม่
แม่ค้าคะ เอาข้าวผัดกล่องนึงค่ะ ด่วนเลยนะคะ ถ้าหนูอยากตอบแทนน้าเนี่ย หนูก็ตอบแทนด้วยการช่วยเหลือคนอื่น เมื่อมีโอกาสก็พอนะจ๊ะ
ค่ะ ถ้าหนูโตขึ้น หนูมีตังค์ หนูจะช่วยเหลือคนอื่นเหมือนที่นาช่วยหนูนะคะ
ดีมากจ้ะ
แม่ นี่แม่ร้องไห้ทำไมจ๊ะ
แม่ไม่อยากจะเชื่อสิ่งที่แม่เคยทำไว้มันย้อนกลับมาหาแม่ในวันหนึ่ง
นี่แม่พูดอะไรอ่ะฉันไม่เห็นเข้าใจเลยอ่ะ
กระดาษใบนี้ กระดาษใบนี้แม่เคยให้เด็กผู้หญิงคนหนึ่ง ที่แม่เคยซื้อข้าวให้เมื่อ20 ปีที่แล้ว
ฮะนี่แม่กำลังจะบอกว่า แม่คือผู้ใหญ่ใจดีที่เคยช่วยเหลือคนที่เขาซื้อยาให้เราเหรอ นี่คงจะเป็นผลจากความดีที่แม่เคยช่วยเหลือคนอื่นไว้อะ แล้วผลจากความดีนั้นอะมันเลยวนกลับมาช่วยแม่เรากับปาฏิหาริย์เลยอะ
จำไว้นะเบ ถ้ามีโอกาสแกต้องช่วยเหลือคนอื่นนะ
ได้เลยจ้ะแม่